สวัสดีครับเอ็กซ์ มุกดาพาเลาะครับผม วันนี้นะครับพาพี่น้องนะครับมาดูนะครับ การตัดใบนะครับ ตัดใบสตรอเบอรี่นะครับใน โดมนะครับในโดมใน house เนาะครับผม อากาศช่วงนี้กำลังดีนะครับ ครับ อากาศช่วงนี้กำลังดีนะครับ คลิปนี้นะครับภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ กับทีมงานพอได้ป่นเรานะครับผม สำหรับโดมนี้นะครับ ก็ทิ้งไปนานแล้วนะครับ ทิ้งไปได้ประมาณ เกือบเกือบเดือนแล้วนะครับ ลูกจะมีลูกเน่านะครับ แล้วทีนี้นะครับพอตัดเอาใหม่นะครับ ออเดอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัดเอาใหม่บำรุงใหม่นะครับ ก็คือเราจะเก็บในช่วงที่2นะครับ ช่วงเดือน มกราคมเป็นต้นไปนะครับ จนถึง พฤษภานะครับ เดี๋ยวมาดูครับ มาดูเซียนก่อนนะครับ เซียนเซียนมี่เซียนใหญ่นะครับ ผมคู่นี้นี่เคยทำได้ พุดดิ้งวันละ500นะครับ วันละพันวันละพันคนละ500นะครับ เก็บสตอนี่มีวันละ600-700นะครับ คู่นี้คือความเร็วนี้ number one นะครับ มาดูครับพี่ใหญ่สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นี่ใหญ่ฟังเวียงครับผม
ใหญ่ฟังเวียง
เฮ็ดหยังนะ
โอ้ย
คือซอยเอาซอยเอาใช่เลย
นี่คิดไปคิดไป
นะครับ ยากกว่าพี่สำหรับการไอ้
ฮะ
ตัดใบนี่
อันนี้บ่ยากปานใดนะง่ายอยู่ช่วงนี้
ง่ายอยู่เนาะระวังยังไงเขาต้องระวังอย่าง
ระวังท่อน้ำเด้
ระวังท่อน้ำอย่างนี้
ท่อน้ำนี่ครับ
นะครับ ระวังท่อน้ำอย่างนี้ไม่ตัดนะครับ
บ่มีปัญหาออกเลยเลย
พวกลูกพวกอะไรนะครับ
เขาออกให้หมด
ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเขาจะ
อันนี้ไม่มีปัญหาช่วงนี้
เสียวในช่วงสองนะไอ้เนาะ
ครับครับครับ
นะครับ เป็นไงครับ
ลูกแดงๆงามๆเลยเอาขึ้นหมดเลยเนี่ยไม่ต้องเป็นไร
ใช้เวลา1 ชั่วโมงเมื่อกี้นะ1 ชั่วโมงนะครับ
1 ชั่วโมงรวมหนึ่งเนาะ
ครับตกชั่วโมง35อยู่ครับ ที่ถึงป่ะนี่
บ่เพิ่งครับ
สองบ่ถึงบ่ฮอดประมาณ 40นาที
ไวเกิน มันไวเกินนะ
อันนี้พี่เซ็ตละติ
เสร็จแล้ว
บ่ฮอดคู่สำหรับคู่พี่นี่บ่ฮอด40นาที
บ่ฮอดบ่ฮอด
ครับจะเสร็จแล้ว
งาฮอดออกอีกงามๆเลย
ครับ นี่ครับพี่มี่ อันนี้ก็
สบายเด้อสบายเด้อ
เดี๋ยวเอานี่ก่อนอันนี้นี่สายแมนอย่างเดียวแมนขึ้น
แมนแมนขึ้นแมนขึ้นอันคิดข้างนั่นนะ
อันนั้นนี่ นิดเดียวครับผมนี่เห็นไหมครับ
นิดเดียวเออ
เขาบอกว่ามีคู่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งแม่นบ่พี่มี่
แม่นมันแล้วมันแล้ว
เห็นไหมครับนี่พี่มี่นี้เอานิดเดียวนะครับ เก็บลูกแดงนะครับกระใบมันนิดๆหน่อยๆเนาะพี่เนาะครับผม
แบบนี้ก็ได้แล้ว
นี่เห็นไหมครับ ลูกแดงจะไม่มีให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับ
บ่ให้มีลูกแดงยันเป็นเชื้อรา
ครับมันจะเป็นเชื้อราเป็นอะไรนะครับ
เกิดไหม
นี่นะครับ เห็นไหมลูกเราตัดทิ้งหมดเลยนะครับ
ลูกไม่เอา
พี่มี่ไปไหนงานนี่กับพอได้ปนเนาะ
พอได้ปนพอได้ปนดู
เก็บสตอมานี่กะ เลิกเที่ยง
จ้ะ
เพื่อหันนี่ก็เที่ยงกว่าผุนละเขามาตัดก็ได้ ครับกะ
พอได้ปน
พี่ใหญ่นี่เป็นร้อยเทนั่นว่ามันนี่ ครับร้อยเท300เหรียญแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นเวลานะที่ผมถ่ายตอนนี้จะบ่าย 2แล้วนะครับ จะบ่าย 2อีก15นาทีนะครับ พี่มี่นี่ต้องมี70-80เทนี่มี ประมาณ200 200กว่าเหรียญมาเอาอันนี้อีก
อีก
มื้อนี้ก็300ใสๆอันใหญ่ก็400 400เหรียญปาดครับผม
ต้องเขาเมียกัน600-700แล้วเนาะโอเค
ครับเมื่อวานนี้ก็ ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับทีมงานนี้นี่ ขยันในสองคนนี้สุดยอดกับอีกคู่หนึ่งนะครับคู่หนึ่งก็คู่นั้นก็ขยัน แต่จะ เรื่องการตัดจะไม่เก่งนะครับ จะไม่เก่ง แต่ตัดผักมา6-7 ปีนะครับ แต่ว่าพี่มี่นี่คือสาย pruning คือใช้ ของมีคมถนัดอยู่แล้วเนาะพี่มี่เนาะ
กระดาษต้อง
สนงสเนปครับผม ครับเก็บสตอก็ไม่ต้องห่วงครับคู่นี้คือเก่งนะครับเอ้าเซ็ตแล้วนี่
จ้าคุณจ้า ไปละ
แถวหนึ่งครับ แถวหนึ่งมี174ต้นครับผม คูณ6 73ครับผมโลหนึ่งอ่ะ ไปดูไปดูครับผมไปดูเดี๋ยวจะพาดูได้หลายคนนะครับผม สำหรับโดมฝั่งนี้นะครับ มีกรุ๊ปหนึ่งตัดนะครับ มีกรุ๊ปหนึ่งตัด เบื้องข้าเจ้าตัดติล่ะเฮ้ยพี่มี่ <laughs> มันก็โอ้ยเนาะ
เป็นอันนั้น
เออ ของเขานี่มันทำไล่ล่างของแท้แล้วอ่ะมาดูอีกมาดูอีก นะครับ นี่ นี่ซุปโก้นะครับผม สวัสดี FC นะครับผม
สวัสดีครับผม
นี่คือลง YouTube นะนี่ ครับผมนี่คือซุปโก้นะครับ อันนี้คือมารับตำแหน่งใหม่เนาะ
ครับ
นี่ <laughs> จาก engineering เครื่องบินนะครับ มาเล่น บนพื้นหน่อยครับทีนี้ <laughs> นะครับเป็นไงพี่วันนี้ ไอ้ตัดใบเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับพี่บอ
ครับผม
ประสบการณ์ใหม่เนาะครับเนาะ
ผมเพิ่งเคยไปตัดเทเราอยู่ นู่นครับ
อยู่กินแลนด์
กินแลนด์ครับ
ครับผม มานี่ก็มันจะมีหลาย ๆ แบบในการตัดนะครับเนาะพี่โก้เนาะ
ครับ
ครับเบื้องพี่ใหญ่นะเร็วขนาด
เร็วขนาดครับ
เป็นไงครับซูเปอร์
โดมที่สามเลยครับนี่
โดมสาม
ครับ
วันนี้เอาจากโดมไอ้เอาแล้วแล้วบ่
เอาแล้วเลย
ครับผมเอา ครับผม เดี๋ยวข้างในก็จะเป็นทีมงานพวกเรานะครับ น่าจะได้ตัดกันนะครับ แล้วก็จะตัด outside อีกนะครับ inside outside เลยนะครับ ตัดทั่วฟาร์มนะครับ ปีนี้งานค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ คือการตัดใบนะครับ โดมหนึ่งประมาณ73 73 เหรียญ174ครับต้นครับผม นะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ อันนี้คนเก่าแล้วนะครับ คนเก่าแล้วมาดูอีก ประสบการณ์ 5 ปีนะครับ อันนี้คือเขาชำนาญในเรื่องการทำงานที่โดมนะครับ แล้วก็ถามว่าวันนี้สตรอเบอรี่เขาได้เท่าไหร่ สวัสดีครับเล้ง
สวัสดีครับ
นี่เล้งครับผม เล้งนี่สายยาอย่าง
เล้งอสมครับ
อาศัยเมีย อาศัยเมียนะครับเล้ง วันนี้เก็บสตอได้เท่าไหร่เล้ง
86 เทครับ
86 เทเกือบ300 ดอลมาเอานี่อีกเนาะโดมหนึ่งมัน73 เหรียญอ่ะ เล้ง
อันนี้โดมหนึ่งนะ
ใช่
โอ้ยโดมคนละโดมนี่
เราก็สังเกตที่
กดตั้งขึ้นมาเลยเด้อ ถือมันตั้งลงไป
เอาอีกโดมหนึ่งไป
เออ
แล้ว73
ฝั่งนี้แล้ว
37 21 200วันนี้ก็300กว่าเหรียญ
ก็800
400 800เอ้าสองคนผัวเมีย800เอาไปดูน้องไอ้ด้วยนะครับ ตัดคนละโลเลยแล้วก็ซอยเอา ครับผม นี่นะครับ พาเราดูนะครับพาเราดู ลูกสตอในโดมข้างในนะครับในข้างในนี่เยอะมากนะครับ แต่สำหรับอยู่ตรงนี้นี่เขาทิ้งมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ทิ้งมาได้เดือนหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งไม่มีลูกนะครับ ไม่มีลูกแล้วก็สตอค่อนข้างมีปัญหานะครับสำหรับในโดมแล้วก็เพิ่งมาตัดใหม่นะครับมาตัดใหม่อย่างนี้นะครับ อ๋ออันนี้ไอ้ล้อขึ้นมาเหรอ
ไหน
นี่นะ
ยังค่ะนี่ยังไม่ได้โลนี้ยังไม่ได้ทำ
โอเคครับโอเค สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะ FC หน่อย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะครับน้องไอ้มากี่ปีแล้ว
5 ปี
5 ปี
ค่ะ
คืออยู่สแตนโฮมใช่ไหมเราทำในโดมน่ะ เราได้ตัดอย่างนี้ไหม
ตัดสแตนโทปเหรอ
แต่ตัดคนละแบบเหรอ
คนละแบบค่ะ
คนละแบบเนาะ ครับผมแต่
อันนั้นหัวหน้าเขามาดู
อันนี้ล่ะ
อันนี้
หัวหน้าเขาดูไม่ดูได้ไง นี่ว่าหัวหน้าเดินเล่นนะหนีกลับแล้วนะคนหนึ่ง หัวหน้าใหญ่เรา
หัวหน้าใหญ่อยู่ไหนก่อน
สุดยอดครับผม หัวหน้าใหญ่เราหนีกลับแล้ว
งานง่ายๆ สบายๆ ค่ะ ดู
ไอ้ลูกติดรางก็ออกเลยเด้อไปแล้วนะ
ค่ะ
ให้เป็นเชื้อลงเชื้อรา ก็อย่างนี้ล่ะก็เห็นเขาตัดนะ
ได้ยินไหมโจ
ไอ้โจก็โดมสองโจโดมหนึ่ง73
ฮะ ดมแล้วเท่าไหร่นะ
โดมละ73เหรียญ มึงกินฮอตสตอบ่เดี๋ยวนี้โจ ดูนะครับ ไอ้หนุ่มโสดนะครับผมไอ้โจนะครับ มือหนึ่ง ASD นะครับ
โสด โสดไหม
สูตร
อันนี้ก็โดมที่สองคนเดียว โจโดมที่สองคนเดียวป่ะ
สูตรครับ
โจ
สูตร
ฮะ
รู้จักว่าสูตร
โสดอย่างเดียวเลยล่ะ
กวนตีนเหรอวะ โอ้ กวนขนาดครับผม
บ่มีเมีย
มันเซ็ตโดมหนึ่งเลยคนเดียวมันเสร็จโดมหนึ่งใช่ไหม
ก็นั่นแหละไอเราเพิ่งออกจาก
มันโดมไหนวะ จะไปตรวจหน่อยวะ
แป๊บ
เฮ้ยโจ เซ็ตอะไรบ่โดมหนึ่งแล้วนี่
มันบ่เสียสิมาอยู่หวะ
โอ้ครับ <laughs> ยังไง บ่ยอมคือกันนะหัน บ่ยอมคือกันเดี๋ยวไปตรวจสอบอยู่กูว่ายันบ่ตัดก็มีว่ะ
สองคนเขาเพิ่งออกโรงมา
เออสองคนเพิ่งออกโลโดมสองยังไม่เสร็จ <laughs> เอาสองโดมก็174โจก็100เทมีครับมื้อนี้300 400ก็เหรียญ เอา ของมื้อนี้น้องบ่มาเด้มื้อนี้แน่นอนโจ มื้อนี้น้องบ่มาก็เฮ็ดได้หลาย
น้องทางไหนบ่มีน้อง
ครับผม อ่ะครับผมเดี๋ยวพามาเดินดูนะครับ ประสบการณ์ พี่ใหญ่ก็ประมาณ7-8 ปีเนาะครับผม น้องไอซ์ก็4-5 ปีนะครับ มาดูครับพี่นุชสตอเสกกระบองเรืองนะครับ น้องไอซ์
ค่ะ
วันนี้ถือว่ากินหมูไหม
กินหมู
เออไปเดี๋ยวพี่ไปที่ใหม่โอ้แถวนี้พี่ปลูกกับมือนะนี่
ว่าต้นตายเยอะ
ปลูกเป็นถุงนะพี่ก็ใส่ไปเยอะหน่อย มันก็เลยดก
ตอน มาโคตรโคตรดกอ่ะ
นะครับจะพาเดินดู นี่โดมนะครับ โดมนี่ใหญ่มากเยอะมากเลยนะครับ อยู่ฟาร์มข้างในอีกนะครับ อยู่ออฟฟิศนะครับ อันนี้ฝีมือบองเรือนครับบองเรือนกับพี่นุชนะครับ นี่ครับผม วันนี้ทีมงานเราตัดอยู่ ที่ 25 คนนะครับ 25 คนจากเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็มาตัดนะครับ สุขสบายบอง
สุขสบาย
นี่ครับผม อันนี้คือมืออาชีพเลยเนาะบองนี่เนาะ
เออคิด
บองเคยตัดมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับนี่
เออ คุ้ม
ชิวๆ ก็ตัดแบบนี้ทุกปีใช่ไหมบอง
ทุกปี
ตัดทุกปีนะครับบองเรือนเขาตัดเก่งแล้วนะครับเขาตัดเก่งแล้ว นี่นะครับอีกคือหนึ่งงานนะครับสตรอเบอรี่นะครับจะมี2ช่วงในการเก็บนะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ลงมาจากควีนแลนด์นะครับ เราจะเก็บสตรอ เบอรี่อย่างนี้นะครับ ในช่วงแรกนะครับ จนถึงนะครับ ช่วงเดือนมกราคมนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือตัดก่อนปีใหม่นะครับสำหรับโดมนี้เพราะว่าเขา
ง่ายๆเนาะ
ช่วงหนึ่ง
ตัดง่ายๆ
สตอมันไม่ดีนะครับสำหรับโดมนี้นะครับ แล้วก็ลูกมันเล็กนะครับ ลูกค้าเขาไม่เอาลูกเล็กนะครับ ก็เลยทิ้ง แล้วทีนี้นะครับเขากลับ มีออเดอร์เยอะขึ้นนะครับ ก็ต้องมาตัดแต่งใหม่อีกนะครับ ตัดแต่งใหม่เก็บในช่วงเดือนมกราคมจนถึง นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ผม นี่นะครับสวัสดีครับพี่นุชตัวเสก
ครับสวัสดีครับ
นี่พี่นุชนะครับ ผม ไม่ธรรมดาครับพี่นุชก็ คือไปได้สองคนนี่
อืม
เนื้อมันบตัดมือกันดิ
เวลามาตัดนะเอ็ก
ไม่รู้นะไอ้โจเสร็จโดมหนึ่งแล้วนะ
บอ3 โล
3 โลป่ะ
เออ
โอ้ขีดตัว
แล้วไปกับไอเดียวเลย
อ๋อ <laughs> ตัวเก่งแท้นี่ น้องชายเจ้า
<laughs> แล้วไปกับไอเดียวคนละ3 โลนี่
ครับผมเป็นไงพี่นุชถือว่าโอเคป่ะ
โอเคครับ
โดมหนึ่ง73 เหรียญนะพี่ พี่ได้โดมสองคนละโดมพี่ก็ตก
จ้า อ๋อ73 เหรียญเหรอตัวหนึ่ง
ครับผมวันนี้พี่ 300 เหรียญมีครับบ้านเฮา300เท่าไหร่พี่
โอ้73อ่ะ
7,000 เนาะเกือบ
ฮะ
7,000
จ้าตอนนี้เรทเงินขึ้นนะตามเรท
เกือบ 7,000 บาท 23เนาะ วันนี้ก็หลังจากทำบุญพระป่านะครับ เราก็ทำงานอ้าวแล้วเรามีวันหยุดด้วยนี่พี่นุชเราก็ต้องเขาดาวกันนะ
จ้า
มีเขาดาวนะครับ กับพี่นุชนะครับ
วันที่ 1
วันที่ 1เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะครับขอทีมงานเราไม่กี่คนนะครับ เพราะว่าในช่วงพระป่าก็ <laughs> ถ้า อาจจะแยกย้ายกันกินเนาะหลายคนไหลไปบางคนก็จะเข้าไปในเมืองไปอะไรเนาะ
จ้า
ครับผมก็เหลือแต่ไอ้สายบ้านนอกเรานะครับผม
บางคนก็ไปเที่ยวในเมือง
นะครับในเมืองก็มีพลุมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่เมืองเมลเบิร์นนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับ เอาให้ดูนะครับก็คือ
จ้า
งานนะครับประสบการณ์ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ อยากเล่าสู่ให้พี่น้องฟังนะครับ ว่างานที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ การทำสตรอเบอรี่มีอย่างไรบ้างนะครับ อย่างเช่นในดินนะครับ ในพื้นดินกับในโดมอย่างนี้นะครับ
ง่ายๆจ้ะง่ายๆเอาไม่เป็นแล้วก็มาหัดเอา
มีอยู่ 2แบบนะครับที่ทำกันอยู่
ไม่เจอก็มาหา
ใครไม่เป็นก็มาหัดเอานะครับเนาะ ถือว่านะครับเป็นวิทยาทานนะครับ ให้พี่ๆนะครับ ได้ชมกันนะครับ ก่อนที่เขาจะไม่โกหกพวกเรานะครับ ว่าทำงานเก็บสตรอเบอรี่ได้ตังค์ไหมนะครับทำงานที่ประเทศออสเตรเลียลำบากไหมเหนื่อยไหม นะครับ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เผื่อการตัดสินใจของเรานะครับ ที่จะมาทำงานที่นี่นะครับว่าใจเราสู้ขนาดไหนนะครับ
จ้า
การห่างบ้านห่างเมืองเนาะพี่นุชเนาะ
จ้า
ครับผมเนาะ ครับห่างบ้านห่างเมืองมาไกลนะครับ ความอดทนก็ต้องสูงนะครับ ในเมื่อเราเดินทางมาแล้วนะครับ
ใช่เรามาแล้วเราต้องสู้
อย่างพี่นุชอย่างหลายๆคนนะครับกับทีมงานเราเนาะ มาแรกๆก็แทบร้องไห้เนาะคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวคิดถึงหลายๆอย่างเนาะ
จ้า
ครับผมแต่ว่าเราก็ต้องอดทนสู้
เราได้มาแล้วเราต้องสู้
นะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหมต้องถามพี่นุชคุ้มค่าไหมพี่
คุ้มจ้า
คุ้มค่าเราสามารถเลี้ยงดูครอบครัวอะไรเราได้นะครับ
จ้า
ก็เป็นความรู้ให้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเอ็กซ์มุกดาพาเลาะกับทีมงานพอได้ผลนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ